นิดเดียวเองวันนี้เราเรียนเรื่องการเลือกเครื่องมือวัดความยาวที่เหมาะสม เลือกเครื่องมือวัดความยาวที่เหมาะสม ง่ายมากเลยวันนี้แค่นี้เอง ยังไม่ต้องทำอะไรแค่เลือกเครื่องมือ ไปวัดเฉยๆ โอเคไหมคะ พร้อมนะคะ อ่ะ <coughs> เดี๋ยวเราครูปรับปากกาแป๊บนึงนะลูก โอเค เครื่องมือวัดความยาวมีอะไรบ้างที่เรารู้จัก ไม้บรรทัด ขนาดเล็กขนาดใหญ่จำได้ปะไม้บรรทัดที่เราใช้อยู่ทุกวันนั่นแหละ สามารถวัดความยาวได้ มีขนาดเล็ก เห็นไหมลูก มีขนาดเล็ก ขนาดเล็กจะอยู่ที่ความยาวประมาณ 15 เซนมั้ง แล้วแต่ผู้ผลิต ขนาดยาว อันนี้เล็ก อันนี้เล็ก อันนี้ยาว ขนาดยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30 เซน มันจะเท่ากับไม้บรรทัดยาวๆที่เราใช้กันเป็นปกติ ก็คืออันเนี้ย ก็คือปกติเลย มี 30 เซนติเมตร เวลาเราใช้นะคะ ให้ใช้แถบวัดที่เป็นสีดำอันเล็กๆอะค่ะ อันเล็กๆ ถ้าอันสีแดงยาวๆอะไม่ใช่นะ อันนั้นนิ้ว หน่วยนิ้วเราไม่ใช้ค่ะ เราจะใช้เฉพาะเซนติเมตร เราเรียนเฉพาะระบบเมตริกนะคะ ระบบอื่นเรายังไม่เรียน <coughs> อ่ะ ทีนี้มา ขยับมาอีกนิดนึงที่ครูเคยพูดไม้เมตร ขนาดยาว <coughs> อีกอันนึงค่ะ ไม้เมตร ไม้เมตรคุณครูใช้ประจำ ถ้านักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนก็จะเห็นไม้เมตร เป็นไม้จริงๆนะ เป็นตัวไม้เลยค่ะ ไม่ได้เป็นชื่อมันเฉยๆวัตถุดิบในการทำไม้เมตร ทำมาจากไม้จริงๆ มีขนาด 100 เซนติเมตร มีขนาด 100 เซนติเมตร หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ไม่เล่นฟิลเตอร์ค่ะ 1 เมตร ถึงแม้ว่าจะเรียนแล้วรู้แล้ว แต่ก็ไม่ควรรบกวนคุณครูด้วยการเปิดฟิลเตอร์เล่นนะ มันรบกวนคุณครูอยู่นะ เพราะว่ามันแสดงให้ครูเห็นน่ะ แล้วครูก็ มันก็เข้ามาในลูกตาครูเลยแทนที่ครูจะได้สอนแบบเรียบร้อยสบายๆ โอเคไหมอ่ะโอเค ไม้เมตรเนี่ยจะขนาด standard เลยก็คือความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 100 เซนติเมตร หรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่า 1 เมตร เพราะว่าความยาว 100 เซนติเมตรมีความยาวเท่ากับ 1 เมตร ฉะนั้นไม้เมตรจะมีขนาดเดียว ไม่มีเล็กใหญ่เหมือนไม้บรรทัดนะ มีแค่นี้เลย ชัดเจนไม่ใหญ่กว่า 1 เมตร ไม่มากกว่า 100 เซน หรือว่าไม่น้อยกว่า จะ 1 เมตรพอดิบพอดี โอเคนะ ต่อไปค่ะ สายวัดชนิดตลับ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตลับเมตร อันนี้อันที่หนึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยบ้านทุกบ้านเกือบจะมี ขนาดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะคะประมาณไม่แน่นอนไม่ตายตัว300 เซนติเมตร ไปจนถึง500 เซนติเมตร300 เซนติเมตรเทียบเท่ากับเมตรนี่คือเท่าไหร่ก็คือ3 เมตรนั่นแหละ หรือ500 เซนติเมตรก็คือ5 เมตรประมาณ แล้วแต่ว่าเราจะซื้อมาขนาดยาวเท่าไหร่ อยู่ <coughs> ที่ว่าผู้ปกครองคนที่ไปซื้อเนี่ยเขาต้องการจะเอาไปวัดอะไรเอาไปวัดโต๊ะวัดไม้วัดอะไรที่บ้านทำอุปกรณ์ต่างๆเขาก็จะเลือกมาเองว่าเขาจะใช้ขนาดประมาณเท่าไหร่ ส่วนสิ่งที่นักเรียนเห็นอันที่สองนี้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าตลับเมตรเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ย มันจะยาวเนี่ยเกินกว่า500 เซนติเมตรยาวเป็น10 เมตรเลยนะ อันเนี้ย อาจจะยาว10 เมตรขึ้นไป เราจะเห็นกันตอนไหน น้อยมากที่เราจะเห็นเขาใช้เพราะตัวของนักเรียนน่ะ มาโรงเรียนตลอดไม่ได้ไปไหนแต่คนที่ใช้อ่ะจะอยู่เป็นจำพวก เจ้าหน้าที่ จากกรมโยธาอะไรแบบเนี้ยที่เขามาวัดถนนน่ะ เขาจะเอากล้องมาตั้งจะเอาไอ้อย่างเงี้ยมาวัดขนาดว่า ถนนที่เขาสร้างเนี่ยได้องศาหรือไม่ หรือช่างที่เขาก่อสร้างอะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็จะเอาตลับเมตรอันใหญ่เนี่ยมาวัด ขนาดของสายวัดที่อยู่ด้านในเนี่ยจะมีถึง10 เมตรขึ้นไป แต่มากที่สุดคุณครูไม่รู้ เพราะคุณครูไม่เคยใช้จริง โอเคไหมอันนี้คุณครูไม่มีประสบการณ์คุณครูเคยเห็นเขาใช้แต่คุณครูไม่รู้เลยว่าตัวของมันเองอ่ะมีขนาดเท่าไหร่บางทีมีช่างมาซ่อมแซมห้องเรียนของเราอ่ะเขาก็เอาตลับเมตรแบบนี้มาวัด แต่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ามันใหญ่ที่สุดไกลที่สุดไปได้แค่ไหน ครูก็จะเห็นเท่าที่ห้องเรียนเรามีนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะอีกอันนึงที่ครูเห็นบ่อย เพราะว่าคุณครูเป็นคุณครูเสื้อผ้าบางอย่างคุณครูต้องใส่ตามระเบียบตามข้อกำหนดที่รัฐบาลสั่งให้ใส่ดังนั้นคุณครูก็จะไปร้านตัดเสื้อบ่อยๆคุณครูก็จะเจอไอ้สิ่งนี้บ่อยๆก็คือสายวัดตัว สายวัดตัวเนี่ยมันจะเป็นสายสีขาวหรือสีอื่นเส้นเล็กๆขนาด กว้างเท่านิ้วครูเนี่ยแหละนิ้วก้อยขนาดยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะจ๊ะแล้วแต่ก็แล้วแต่ผู้ผลิตเหมือนกันว่าจะมีเท่าไหร่ก็อยู่ที่ประมาณ150ถึง 160 เซนติเมตร 150 ถึง 160 เซนติเมตรก็สูงไม่เกินครูละยาวไม่เกินส่วนสูงของคุณครูใช้วัดอะไรได้บ้างสายวัดตัวเนี่ย วัด ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีลักษณะเป็นความโค้ง เช่นวัดเอวคุณครู เวลาคุณครูไปตัดเสื้อคุณครูเขาก็จะต้องวัดรอบคอวัดจากไหล่มาถึงเอววัดรอบแขนคุณครูว่ามันจะมีขนาดเท่าไหร่ก็จำเป็นต้องใช้สายวัดตัวทีนี้เวลาเราเลือกเครื่องมือวัดความยาว ที่เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะวัด นักเรียนดูค่ะเวลาที่เราไปดูสิ่งที่เราจะวัด สิ่งนั้น มีความโค้งหรือไม่มีความโค้งหรือมีความเรียบถ้ามีความโค้งก็เลือกสายวัดตัวได้เลยเช่นต้นไม้ วัดเอวครูวัดเอวนักเรียน เพื่อที่จะไปซื้อกระโปรงเพื่อที่จะไปซื้อกางเกงวัดขนาดของต้นไม้ว่าปลูกมาเนี่ยเจริญเติบโตเท่าไหร่ความอ้วนของต้นมันนะก็อาจจะใช้สายวัดตัว วัดโต๊ะ ใช้อะไร โต๊ะนักเรียน มันก็ต้องใช้ เครื่องมือที่มีความตรงใช่ไหมแข็งๆมีความตรงใช้สายวัดตัวก็ไม่เหมาะ ใช้อะไรได้บ้าง ไม้บรรทัดไม้เมตรหรือว่าตลับเมตรดี ต้องใช้ความแข็งไม้บรรทัดก็แข็งไม้เมตรก็แข็งสายวัดก็แข็งสายวัดชนิดตลับเมตรก็แข็งทีนี้เราเลือกอะไรดีเราเลือกอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าของที่เราจะวัด ยกตัวอย่างเช่น โต๊ะคอมที่คุณครูใช้อยู่ตอนนี้ โต๊ะคอมครูนะ ครูจะวัดโต๊ะคอมครูควรใช้ไม้บรรทัดหรือไม่ ครูควรใช้ไม้บรรทัดหรือไม่ ควรไหมคะ ไม่ควรเพราะอะไรเพราะว่าไม้บรรทัดมันมีขนาดเล็กกว่านักเรียนอาจจะบอกคุณครูว่าครูครับถ้าเอาไม้บรรทัดมาวางต่อกันได้ไหม ได้แต่สิ่งที่ผิดพลาดก็คือความคลาดเคลื่อนนั่นเอง ความคลาดเคลื่อนมันไม่แม่นยำดังนั้นควรจะเลือกเครื่องมือที่มีขนาดหรือมีระยะ มากกว่าสิ่งที่เราจะวัด ยกตัวอย่างเช่นถ้าโต๊ะนี้ ไม่ใหญ่มากค่ะไม่ถึงเมตรก็ใช้ไม้เมตรได้ไหมได้ค่ะ ใช้ตลับเมตรได้ไหมได้ค่ะใช้ไม้บรรทัดเหมาะไหมไม่เหมาะ ใช้สายวัดตัววัดได้ไหมไม่เหมาะ โอเคไหมลูก เวลาเราเลือกต้องเลือกอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่เลือกด้วยความสนุกสนานหนูอย่าลืมว่าหนูเรียนคณิตศาสตร์อยู่ถูกไหมลูกฉะนั้นความเหมาะสมถูกต้องจะทำให้หนูได้คะแนน ไม่ใช่สนุกสนานเอ้ยหนูอยากทำอันนี้นี่มันก็ทำได้นี่ หนูตอบอย่างนั้นในวิชาในข้อสอบมันไม่ได้ นะลูกนะเราต้องรู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ถ้าเราทำโจทย์หรือว่าทำข้อสอบเราต้องรู้ตัวว่าเราทำอะไรเราไม่ได้เล่นสนุกนะลูกโอเคไหมคะไม่งั้นหนูก็ตอบไปหนูก็ไม่ได้แต้มสิถูกไหมมันเป็นเรื่องสนุกหรือเปล่าที่มันไม่ได้แต้ม โอเคต่อเนาะต่อเนาะ คุณครูไปซื้อกระโปรง คุณครูควร รู้ว่าตัวเองเนี่ยเอวเท่าไหร่ใช้อะไรในการวัดดี วัดเอวคุณครูเนี่ย
และสายวัดค่ะ
เก่งมากสายวัดตัว สายวัดตัวเนาะแล้วถ้าวันนี้คุณครูเอ๊ะวัดความเจริญเติบโตตัวเองสักหน่อยดีกว่าคุณครูไปวัดส่วนสูงของคุณครูคุณครูใช้อะไรดีอะ
ไม่มี
คุณครูใช้อะไรดีวัดส่วนสูง
ที่วัดความสูงค่ะ
ถูกต้องมันไม่มีในนี้ใช่ไหมคะ คุณครูไม่ได้บอกเลยที่ว่ามันมีอยู่ในนี้ใช่ไหม มันไม่ได้มีในสิ่งที่
ไม่มีค่ะ
มันไม่ใช่เครื่องมือวัดที่คุณครูกล่าวถึงโอเคไหมลูกแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีไหม ในชีวิตจริงเรามีเครื่องมือวัดส่วนสูงไหมมีเนอะ
มีค่ะ
นักเรียนเคยวัดไหมลูกเคยวัดไหม
มีค่ะ
มีค่ะ
ใช
เคย
เค่ยค่ะ
ใช่เก่งมากค่ะ
เคยค่ะ
มันจะมีเป็นไม้ที่เอามาเคาะหัวเรียนนักเรียนชอบเคาะกันเล่นน่ะใช่ปะ ไอเนี่ยเขาเรียกที่วัด ส่วนสูง ทำไมคุณครูถามแบบนี้เพราะว่าในหนังสือเนี่ยมันไม่ได้มีกล่าวถึง
ส่วนสูง
อาจจะทำให้เรียนลืมได้ว่าที่วัดส่วนสูงก็มีในชีวิตประจำวันของเรามีที่วัดส่วนสูงด้วยที่วัดส่วนสูงเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ง่ายๆเลยค่ะวัดส่วนสูง อย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมวัตถุประสงค์ของเขาเกิดมาเพื่อวัดส่วนสูงมนุษย์อย่างเดียวเท่านั้น โอเคไหมเป็นเครื่องมือวัดเหมือนกันไหมคะเป็นเหมือนกันเพียงแต่เขาไม่ได้กล่าวออกมาเท่านั้นเองโอเคไหมอ่ะโต๊ะตัวนี้ต่อไปค่ะใช้อะไรวัดดี โต๊ะตัวนี้ใช้อะไรวัดดี นักเรียนต้องตอบไม่เหมือน
ตลับเมตร
แต่หลับเมตรค่ะ
ตลับเมตรตลับเมตรค่ะ
ตลับเมตรค่ะ
ตลับเมตร นักเรียนคิดว่าใช้ไม้บรรทัดได้ไหมคะ
ก็ได้
ไม่ได้
ก็ได้นะแต่ว่า
ไ
ไม่
มัน
ม่
ได้ค่ะ
ทำไมลูก
สั้นเกินเคลื่อนค่ะ
ใช่มันคลาดเคลื่อน ดังนั้น ต้องระวังในการตอบค่ะ เวลาไปตอบข้อสอบฟังให้คุณครูให้ดีนะลูก เวลาที่ไปตอบในข้อสอบเนี่ย ถ้าเขาเป็นช้อยกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู ถ้ามีตลับเมตร ให้เอาอันไหนก่อนคะ ตลับเมตรก่อนนะคะ ถ้ามันมีไม้บรรทัดหรือไม้เมตร อย่าเพิ่งเลือก เอาสิ่งที่เหมาะสมที่สุดมาก่อน พิชยาเลิกเล่นฟิลเตอร์ได้ไหม เดี๋ยวนี้พิชยาไม่น่ารักเลยค่ะ โอเคไหมลูก ถ้าหนูเจอข้อสอบแล้วมี choice หนู ไม้เมตร ไม้เมตรในหัวหนูหนูบอกว่าอุ้ยก็ได้นี่ครูถูกไหมคะ แต่สิ่งที่ถูกต้องที่สุดคืออะไรลูก ตลับเมตร โอเคไหม ดังนั้นเวลาหนูเลือกตอบ เลือกสิ่งที่ถูกต้องที่สุด อะไรที่มันก็ได้ให้พักไว้ก่อน อันนี้เหมาะสมที่สุด เลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุด โอเคนะ อ่ะ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ใช้อะไรวัดดีลูก
ไม้บรรทัดครับ
ไม้บรรทัด เก่งมาก เหมาะสมที่สุดคือไม้ บรรทัด นักเรียนมีหนังสือคณิตศาสตร์อยู่ไหม
บรรทัด มีค่ะ
มี
มีค่ะ
ลองวัดสิลูกเท่าไหร่ เท่าไหร่ วัดเล่นๆ วัดเล่นๆ เล่นๆ เล่นๆ ขำๆ ผิดถูกไม่เป็นไร ได้ประมาณเท่าไหร่ ถึงเซนไหมคะ ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ เร็ว เดี๋ยวได้ทำการบ้าน ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรลูก มันจะคาดเคลื่อนหน่อยๆใช่ไหม มันไม่ถึงลูก อ่ะ ประมาณเท่าไหร่หนูได้ประมาณเท่าไหร่ โอเค
5 เซนครับ
ถ้ามันไม่ถึงนะลูก ถ้ามันไม่ถึงเซนติเมตร เราก็นับเฉพาะหน่วยมิลลิเมตรถูกไหมคะ โอเค ไปต่อ โต๊ะ โอ้ ขอโทษ ไม่โต๊ะ ห้องเรียนกว้างเท่าไหร่ ใช้อะไรวัด เอาห้องเนี่ย เฮ้ย พอเลย พอแล้วลูก อะไรนะลูก เสียงแว่วๆ เหมือนถูกนะเนี่ยพูดดังๆหน่อย ถูกค่ะ
หลักเมตร
ถ้าเป็นห้องเรียนเนี่ยลูก ใช้ตลับเมตรดีกว่า แล้วไม่ใช่ตลับเมตรเล็กๆด้วยนะ ต้องเป็นตลับเมตรขนาดใหญ่ ของพวกวิศวะเขาใช้กันอันใหญ่ๆเมื่อกี้ลูกวัด ได้ประมาณเท่าไหร่เดาๆกัน เดาเล่นๆเราไม่วัดจริงอันนี้เราเดาเล่นลูกคิดว่าเท่าไหร่ลูก เราเป็นเมตรเลยลูก ถูกไหมเพราะอะไรลูกมันมีขนาดที่กว้างใช่ไหมห้องเรียนเรามันกว้างถ้าเป็นเซนติเมตรเราควรจะเอามาเขียนแบบ ห้องเรียนป 3/2 มีขนาดกว้าง 5,050,000 เซนติเมตรควรไหมลูก ควรไหม ไม่ควร ดังนั้นถ้าเป็นระยะไกลๆเนี่ยควรใช้หน่วยเมตรไปเลยถึงแม้ว่าตลับเมตรเนี่ย จะมีหน่วยวัดเป็นเซนติเมตรก็จริงแต่เมื่อเอามาเขียนหรือเอามาบอกเนี่ยจะต้อง เปลี่ยนให้เป็นเมตรซะก่อนเพื่อความเหมาะสมนะคะ ดังนั้นห้องเรียนควรใช้หน่วย เมตรในการตอบ โอเคไหมคะ ทีนี้มาดูระยะทางบ้างระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนไปโรงพยาบาลเราควรใช้อะไรวัดบ้างลูกควรใช้อะไรวัด ควรใช้อะไรวัดไม้บรรทัดวัดจากบ้านมาโรงเรียนได้ไหม
ตลับเมตรค่ะ
ตลับเมตรเนอะตลับเมตรแบบชนิดใหญ่ไปเลย ตลับเมตรในที่นี้คือตลับเมตรใหญ่นะ ตลับเมตรขนาดใหญ่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเสียงน้ำปิดหน่อยปิดหน่อยมาออมปิดไมค์หน่อย ตลับเมตรขนาดใหญ่ไปเลยดังนั้นทีนี้ บ้านอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย ควรใช้หน่วยไหนในการ เขียนบอกคะลูกเขียนบอกระยะใช่ใช่
กิโลเมตรค่ะ
ถ้าเราต้องการบอกระยะทาง จากบ้าน ไปโรงเรียนจากบ้านไปโรงพยาบาลจากบ้านไปนู่นไปนี่ไกลๆเนี่ยควรใช้ กิโลเมตรโอเคไหมคะไม่ควรใช้เซนติเมตร โอเคไหมเป็นการเลือกหน่วยให้เหมาะสมด้วยเลือกเครื่องมือให้เหมาะเลือกหน่วยก็ควรเลือกให้เหมาะสมด้วย มาดูซิว่าเราควรเลือกหน่วยให้เหมาะสมอย่างไรดูกระป๋องรู้จักกระป๋องไหมกระป๋องมันจะเป็นอย่างนี้ มันไม่สูงถูกไหมลูกมันไม่สูงถึงเกิน1ไม้บรรทัดดังนั้นกระป๋องควรเลือกหน่วยอะไรลูกเซนติเมตร อย่างเสาธงโรงเรียนเราเนี่ย ควรใช้หน่วยอะไร ถูกต้อง
เมตร
เสาธงเอาหน่วยเมตรก็พอถูกไหมลูกมันไม่ได้เป็นแบบเยอะถึงกิโลเมตรถูกไหมคะ2ลูกข้อ2ระยะทางจากบ้านถึงวัดหน่วยอะไรถึงเหมาะสม ระยะทาง
กิโล
เมตร
กิโลเมตร
โลค่ะ
กิโลเมตรเก่งมากพูดให้จบลูกไม่งั้นจะเป็นกิโลกรัม
โลค่ะ
กิโลเมตรตอนเราต้องหัดพูดให้จบนะโอเคกับเบื้องรู้จักกับเบื้องไหมข้อ3 กระเบื้องที่อยู่ที่พื้นอ่ะ
รู้จักค่ะ
กระเบื้องที่อยู่ที่พื้นความหนาของกระเบื้อง เคยเห็นไหม มีใครไม่เคยเห็นกระเบื้องบ้างเนี่ยกระเบื้องหนา เท่าไหร่หนา5คิดว่ากระเบื้องควรใช้หน่วยไหน
มิลลิเมตร มิลลิเมตร
มิลลิเมตรถูกต้อง
เมตรมิลลิเมตร
เพราะว่ามันไม่ได้หนามากนะลูก ถ้าถึง5เซนเนี่ยไม่น่าใช่กระเบื้องแล้วนะ อ้าวต่อไปค่ะข้อ4หน้าต่างกว้าง หน้าต่างบ้านเราเนี่ยกว้าง80จุดจุด
เมตร
เท่าไหร่ดี เก่งมากค่ะเหมาะสมสุดก็คือเซนติเมตร
เซนติเมตร
เพราะว่าหน้าต่างแต่ละบ้านเนี่ยไม่น่าจะเกิน1เมตรถ้าเกินเมตรก็เมตรนิดหน่อย ไม่ใช่80เมตรแน่นอนเพราะว่าถ้า80เมตรนี่คือแบบ ไม่ใช่หน้าต่างบ้านนะเป็นผนังบ้านแล้วนะลูก ข้อ5ข้อมือ รอบข้อมือนักเรียนยาว10อะไรดี ที่เหมาะสมหน่วยที่เหมาะสม ข้อมือของนักเรียน ใหญ่ไหม ไม่ใหญ่เนาะควรใช้หน่วยอะไรคะ
เซนติเมตร
เซนติเมตรถูกต้อง เก่งมากไม่ควรจะเป็นมิลลิเมตรถ้าเป็นมิลลิเมตรจะอยู่ที่10มิลลิเมตรก็เท่ากับ1เซนอุ้ยข้อมือคนหรือไม้จิ้มฟันเล็กเหลือเกิน ข้อ6ค่ะ อาคารเรียนสูง10อะไรดี ง่ายมากเลยเนาะ
เมตรเมตร
เมตร
นับ
เก่งมากยากไหม
เมตรค่ะ
เลือกเครื่องมือให้เหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัดเลือกหน่วยให้เหมาะสมกับสิ่งนั้นด้วยไม่ยากเกินไปใช่ไหมลูก ไม่ยากเนอะดูอีกนิดนึงก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัด รู้จักถังซีเมนต์ไหมเราไม่ค่อยเห็นกันหรอกถังซีเมนต์นี้ถังซีเมนต์จะวัดความสูงของถังซีเมนต์นักเรียนเวลาทำแบบฝึกหัดอ่านโจทย์ด้วยนะลูกเลือกเครื่องมือวัด
ไม้เมตร
ไม้บรรทัดหรือไม้เมตร
ไม้เมตร
ไม้บรรทัดก็อันแค่นี้เองไม้เมตรดีกว่าเนอะอย่างน้อยก็เข้านี้ โอเคไหมคะดังนั้นควรเลือกไม้เมตรถูกต้องความยาวรอบต้นไม้ใช้อะไรดี สายวัดตัวเก่งมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้แสดงว่าทำแบบฝึกหัดวันนี้ถูกทุกข้อ
สายวัดตัว วัด
อ่ะอีกนิดนึงก่อนไป ทำแบบฝึกหัดโคมไฟโต๊ะสูงเท่าไหร่
วัดสูงใช้สายวัดสูงสลับ
โคมไฟตั้งโต๊ะสูง
เซนติเมตร
เซนติเมตร
เก่งมากระยะทางจากสุพรรณบุรีถึงนครศรีอยุธยา
5เซนติเมตร 61
โอ้โหง่าย
กิโลเม
กิโลเมตร
มากเก่งมาก
ตร
ชั้นวางของยาว 2 อะไรเอ่ย
สอง เซนติเมตร
2 เซนติเมตร
2 เมตร
ฉันวางของยาว2เซนติเมตร
2
2 เมตร
เอาไม้บรรทัดขึ้นมาดูสิ
2 เมตร 2 เมตร 2 เมตรค่ะ 2 เมตร
เมตร 2 เมตร
2เมตรสิลูก2เซนติเมตรคือเท่านี้ ครูกลางมือยังยาวกว่า2เซนอีกนะโอเคไหมโอเคไหมลูกยากไหมคะ